สวัสดีครับ นี่เราอยู่กับ HONOR Magic หก Pro นะครับ ก็เป็นเรือธงจากทาง Honor ซึ่งการันตีแล้วแหละว่าเข้าไทย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าโปรออกมาแล้วด้วยนะครับ มีโปรช่วง Early Bird ออกมาแล้วก็คือมีโปร trade in นะครับ เอาเครื่องไปเทรด Honor บวกให้ ห้าพัน แล้วก็หรือถ้าไม่เอา trade in แถมลำโพง Harman Kardon นะครับ มูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไปเลยนะครับ โปร trade in บอกแล้วตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่า อันนี้เป็น HONOR Magic หก Pro สีเขียวนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นหนัง พี ยู ก็จะมี texture นิดๆหน่อยๆ มันจะดูแบบเป็นธรรมชาตินะครับ สวยดีแล้วก็สัมผัสค่อนข้างดีมากๆนะครับ ส่วนโมดูลกล้องเนี่ยดีไซน์อาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับ Honor เขาเหมือนไม่อยากเลือกว่าจะเอาโมดูลเป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นวงกลมก็เลยจับมารวมกัน ซึ่งมันดันแบบว่าให้ความรู้สึกเหมือนนาฬิกาหรูบางแบรนด์เหมือนกันนะ ลักษณะของโมดูลกล้องแบบนี้นะครับ มีกล้องทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ เซ็นเซอร์หลัก ห้าสิบ ล้านนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่พัฒนาร่วมกับ OmniVision นะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่ ตัวที่สองเป็น Ultra Wide Angle มุมค่อนข้างกว้างมากๆนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศา ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกัน และสุดท้ายคือตัวไฮไลท์คือไอตัว Periscope ตัวนี้ที่อยู่ตรงกลางเนี่ย อันนี้เป็น Periscope ตัว Optical Zoom เนี่ย สองจุดห้า เท่า แต่ความละเอียดมันสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านพิกเซลนะครับ มันสามารถซูมแบบ digital zoom ได้ไกลสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เท่าเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหน้าตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ด้านหน้านี่ Magic หก Pro มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดแปด นิ้วนะครับ แบบ แอล ที พี โอ แอล อี ดี นะครับ ฟีเจอร์เรื่องของการถนอมสายตามาเต็ม Circadian Night Display พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ระดับสูงก็มาเต็มนะครับ ได้รางวัลมากมายทั้งจาก ที วี Land ได้จากทาง เอส จี เอส นะครับ รวมถึงได้จากทาง ดี เอ็กซ์ โอ Mark ด้วยรุ่นนี้ถือว่าเป็นลูกรัก ดี เอ็กซ์ โอ Mark เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ย สเปคหน้าจอถือว่าโอเคแล้วนะ จอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ปรับได้แบบ Adaptive มีฟีเจอร์ป้องกันสายตามากมายนะครับ จอขนาดใหญ่กว่าความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า เค ด้านบนตรงนี้เป็นกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซล กับอีกตัวหนึ่งเป็น ที โอ เอฟ หรือว่าเป็นกล้องตัว สาม ดี นะครับ ช่วยในการปลดล็อกตัวเครื่องให้มันมีความ เรียกว่าปลอดภัยมากขึ้นนะครับ สแกนได้แม่นยำมากขึ้น แล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันมีชื่อว่าตัว Magic Capsule นะครับ เวลาสมมติว่าเราเปิดเพลงเนี่ย แล้วเราออกจากแอปเพลง สมมติว่าเปิดเพลงไว้ แล้วเราก็ออกจากแอปเพลงไปเห็นปะ เขาก็จะโชว์นะครับ แตะแล้วก็เป็น shortcut ปัดทิ้งอะไรอย่างนี้ ก็สามารถทำได้หรือมีโทรศัพท์เข้ามา สามารถกดดูจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าทำให้อำนวยความสะดวกในการใช้งานแล้วกัน ฟีเจอร์ เอ ไอ ก็มีไม่ใช้งานนะครับ พวก Magic Portal ต่างๆ สามารถค้นหาตัวรูปภาพนะครับ ผ่านทาง Magic Portal ได้เลย แคปภาพหน้าจอลากเข้า Magic Portal ค้นหาต่างๆ มันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หรือจะเป็น พันธุ์สุนัขหรือจะเป็นสิ่งของที่เราอยากจะค้นหาด้วยรูปภาพมี Magic Portal มาให้ใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวอื่นๆ ด้านล่างเป็นลำโพงของตัวเครื่องนะครับ มีพอร์ตชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C ตัวนี้รองรับชาร์จมีสาย แปดสิบ วัตต์ ชาร์จไร้สาย หกสิบหก วัตต์นะครับ แล้วก็มีถ้าใส่ซิมการ์ดมาให้ ตัวนี้ไม่รองรับ Micro เอส ดี card นะ ก็รองรับ สอง ซิมการ์ดนะครับ เป็น Nano SIM ทั้งคู่ รองรับทั้ง ห้าจี รองรับ สี่จี รองรับ Wi-Fi เจ็ด ตามสเปคนะ ด้านบนนะครับ มีไมโครโฟน อันนี้เป็น ไอ อาร์ Infrared นะครับสำหรับควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็เป็นตัวลำโพงอีกหนึ่งตัวนะครับ วางตำแหน่งตรงกลางพอดีเลยนะครับ โดยรวมเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างชื่นชอบ Magic หก Pro นะ Feeling การจับถือตัวเครื่องทำได้ดีนะครับ เรื่องของตัวชิปประมวลผล Magic หก Pro เนี่ย Snapdragon แปด Gen สาม RAM สิบสอง กิก แบบ แอล พี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ความจุในตัวเครื่อง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ นะครับ มันมีฟีเจอร์อย่างตัว RAM Turbo เพิ่ม RAM ได้อีก แปด กิก เทียบเท่า RAM ทั้งหมด ยี่สิบ กิก นะครับ ลองเล่นเกมแล้วก็มี Genshin Impact ปรับสุด หกสิบ เฟรมลื่นนะครับ อาร์ โอ วี ปรับสุดลื่นอยู่แล้ว แล้วก็เกมใหม่อย่าง Call of Duty Warzone Mobile นะครับ ปรับระดับ High Frame Rate Maximum เล่นได้อย่างลื่นไหล การตอบสนองหน้าจอถือว่าทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ในส่วนของการถ่ายภาพ สเปคกล้องเราพูดไปแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวผมพรีวิวตัวภาพถ่ายให้ดูแล้วกัน ตัวนี้เขามาพร้อมกับ System กล้องที่ชื่อว่า Honor Falcon Camera System เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็จะโดดเด่นเรื่องของความเร็วในการจับภาพ มันมาพร้อมกับโหมดอย่าง เอ ไอ Motion Sensing Capture สองจุดศูนย์ นะครับถามว่า สองจุดศูนย์ ต่างจาก หนึ่งจุดศูนย์ ยังไงก็ถ้าดูในรูปนะตรงพรีวิวตรงนี้จะเห็นตัว A มันสามารถถ่ายภาพ auto ได้นะครับ ปกติเวลาเราเข้าโหมด motion sensing อ่ะปรับก่อนนี่ motion sensing คืออันนี้นะครับ เรากดเปิด ลักษณะการทำงานคือ ถ้าเรากดเปิดจับภาพ auto มันเจอคนเจอสัตว์อย่างแมวหรือสุนัขเคลื่อนไหว มันจะจับภาพให้ทันทีเลย มันจะเลือกช็อตที่ดีที่สุดแล้วก็จับภาพให้อัตโนมัติ เราไม่ต้องกดปุ่มชัตเตอร์เลยนะครับ ซึ่งอย่างแมวเนี้ยผมไปถ่ายจากใต้ท้องรถมาก็เอากล้องวาง แล้วก็เปิดตัว เอ ไอ Motion Sensing Capture นะครับ แบบ auto ไว้ พอแมวขยับตัวปุ๊บ มันก็ถ่ายทันทีแล้วเราไม่ต้องมานั่งกดปุ่มชัตเตอร์นะครับ ก็เลือกถ่ายให้ก็คมกริบเหมือนกันนะครับ ผมก็ได้ไปทดลองมานะครับ จริงๆอยากให้รอชมในรีวิวฉบับเต็มแล้วกัน แต่ว่าอันนี้พรีวิวให้ดูก่อนนะครับ ไปลองถ่ายนกที่บางปูมานะครับ ได้ภาพประมาณนี้เลย เห็นปะเปิด motion sensing capture นะครับ จังหวะที่แบบเขาบินมาโฉบอาหารที่มือ ได้ภาพแบบนี้ แล้วซึ่งถ้า crop ไปซูมเข้าไปนะครับ นี่ ขนคมคม detail ของเท้าของเขาเนี่ยคมๆเลยนะครับ เห็นถึงแบบรอยต่างๆ เห็นปะเก็บรายละเอียดได้คมชัดมากๆนะ ตัวนี้ หรือจะเป็นรูปแบบนี้นี่เขากำลังบินนะครับ ดูสิ เราสัมผัสได้ถึงขนนะผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะสำหรับฟีเจอร์ เอ ไอ Motion Sensing Capture ของ Magic หก Pro นะครับ ถัดมานะครับ เรื่องของตัวแบตเตอรี่ตัวนี้แบต ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เทคโนโลยีแบตระดับสูงซิลิคอนคาร์บอนนะครับ ก็ให้ความจุแบตที่มากขึ้น รองรับชาร์จเร็วที่ได้บอกไปนะครับโดยรวมถือว่าเป็นเรือธงอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ รุ่นนี้ก็ Pro ออกมาแล้วเนาะก็น่าจะวางจำหน่ายวันที่ ห้า เมษายนเป็นต้นไปเข้าไทย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับ Magic หก Pro คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ ก่อนจากกันไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ จะถึง หกแสน ซับแล้วนะครับ แล้วก็มาลองทายราคากันดีกว่าว่า Magic หก Pro จะเปิดราคามาที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ